ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มดดำ คชาภา ย้อนคำพูดพี่ชายแตงโมที่เคยพูดถึงแม่ไว้แบบนี้ จากกรณีปมการเสียชีวิตปริศนาของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา หรือแตงโม วัย 38 ปีที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมา ยังคงเป็นที่สนใจจากสังคมทั้งประเทศ เนื่องจากคดีนี้ดูมีเงื่อนงำไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง ล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้า มดดำ คชาภา ที่ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่สนิทกับแตงโม และแตงโมเคารพนับถือมดดำถึงขั้นเรียกว่าแม่ ก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวของแม่แตงโม หรือนางพนิดาศิรยุทธโยธิน ที่ได้เดินทางไปยื่นหนังสือพร้อมทนายเดชา รวมถึงมีการแถลงข่าวแสดงความไม่พอใจในการทำงานของหมอพรทิพย์ที่เข้าไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจในเรื่องคดีแตงโม นำเรื่องผลชันสูตรของแตงโมรอบสองไปพูดในรายการโทรทัศน์ว่าแตงโมนั้นมีบาดแผลตรงไหนบ้าง และฟันหักหรือไม่ จนทำให้รู้สึกไม่ปลื้มเท่าไหร่นัก กับการที่เอาแตงโมไปพูดแบบนี้ เพราะส่วนตัวอยากให้เก็บเป็นความลับ จึงไม่อยากให้หมอพรทิพย์ออกมาพูดหรือยุ่งเกี่ยวอีก จึงมาร้องขอถอดถอนกับคณะกรรมาธิการ และหลังจากที่แม่แตงโมพูดถึงหมอพรทิพย์ก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมต่างๆนานา งานนี้ทำเอาด้านมดดำ คชาภาถึงกับทนไม่ไหวต้องเผยคำพูดของต่อยดายศ หรือพี่ชายแตงโม เคยประกาศไว้ในงานพิธีอาลัยคืนสุดท้ายว่า จะสู้เพื่อลูก จนคนที่อยู่ในงานต่างตบมือให้จนแม่ตกใจ ซึ่งพี่ชายแตงโมก็เดินมากอดมดดำ คชาภาภายในงาน พร้อมกับพูดว่า ผมขออย่างเดียว อย่าให้แม่เปลี่ยนใจอีก ผมดีใจมากที่แม่จะสู้เพื่อน้อง นี่เป็นคำพูดของพี่ชายแตงโม ที่ได้พูดทิ้งเอาไว้กับมดดำ คชาภา ในงานวันพิธีไว้อาลัยแตงโม คืนสุดท้ายนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ